คนให้สนใจจริงๆนะฮะเป็นหัวใจคือท้องฟ้าจำลอง เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มีนโยบายที่จะขยายท้องฟ้าจำลองไปในสี่ภูมิภาคในสี่ภาค
ครับ ครับ
ในชื่อของศูนย์ดาราศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะก็คงจะกระจายตัวต่อไป
อืม ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยหน่วยงานอื่นเราไม่จำกัดแต่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ
อืม
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็มีโครงการ
ครับ มาร่วมกับเรา
ของของของกระทรวงวิทย์เองนะคะที่จะขึ้นท้องฟ้าจำลองแต่ว่า
ของเขาเองอืมครับๆครับ
กระทรวงวิทย์อาจจะเน้นงานวิจัยเพราะฉะนั้นงานท้องฟ้าจำลองดูเหมือนกระทรวงศึกษาจะมีรากฐานมา
ครับ
ยาวนานเขาก็อาจจะ ขึ้นท้องฟ้าจำลองขนาดเล็กทีนี้ จังหวัด
ครับ
จังหวัดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวมากเลย
อืม
อยากที่จะขึ้นท้องฟ้าจำลองซึ่ง ท้องฟ้าจำลองเนี่ยมันมีมาตรฐานของโครงสร้างของงานวิชาการของเครื่องฉายเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ก็ อยากเชิญชวนหน่วยงานที่สนใจนะคะจะเป็นสังกัดไหนเราก็ไม่หวงเลยขอให้มาดูต้นแบบ
ครับ
ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเพราะว่าอายุเกือบห้าสิบปีเนี่ยนะ
อา
เราก็เป็นพี่นะเราก็อยากให้ความรู้แล้วก็อยากให้ท้องฟ้าจำลองที่ขึ้นในภูมิภาคเนี่ย
<chuckles> ครับ ๆ อืม
มีมาตรฐาน
ครับ
เอ่อเพราะว่ามันจะอยู่ยาวนานมากโครงสร้างของอาคารเนี่ยลงทุนไปเยอะก็ไม่อยากให้
อืม
สูญเสียงบประมาณโดยใช่เหตุนะคะควรที่จะรักษามาตรฐานของท้องฟ้าจำลองเอาไว้ทั่วประเทศด้วย
ครับ อืม ครับ อาจารย์ศรีวิชัยครับ ทราบมาว่าการมีท้องฟ้าจำลองในแต่ละประเทศเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าเป็น เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่จะบอกได้ว่าความเจริญก้าวหน้า หรือว่าความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในประเทศนั้นๆเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนแล้วอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับหมายความว่า
ครับ
<coughs> ในกรณีของท้องฟ้าจำลองเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนกับแหล่งเรียนรู้ให้กับ บุคลากรทั้งหลายแหละโดยเฉพาะเด็กเยาวชน
อืม ครับ
ที่ถ้าเรามีตรงนี้มากๆเนี่ยใช่ไหมครับมันก็หมายความว่าการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้เนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วมันก็ยังมีความแตกต่างในการที่จะเลือก
ครับ อืม
การเข้าไปชมท้องฟ้าจำลองที่นู่นที่นี่
ครับ
ในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับอย่างเปรียบเทียบเหมือนในกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพจะมีเป็นเขตๆใช่ไหมครับญี่ปุ่นก็เป็นเหมือนเป็นเมืองเมือง
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ในโตเกียวเหมือนกัน ทุกเมืองมีท้องฟ้าจำลองหมด้
โอ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ๆ
เราจะไป เมืองไหนเราก็ดูท้องฟ้าจำลองเมืองนั้นได้แต่
อื ม
เรานั่งรถไปอีกอีกไม่ไกลก็จะมีอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันจะเหมือนกับ
ครับก็จะเจออีกแล้ว อืม
เป็นจุดจี้จี้ลงไปที่ งานและก็บุคคลที่จะเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้เราก็จะเห็นว่าดาราศาสตร์อวกาศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อืม
ก้าวหน้ามาก
ล้ำหน้า
นะครับ
ครับ
มียานอวกาศแล้ว
ครับ
<laughs> สิ่งเหล่านี้จริงๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นกับไทยไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้คนละเรื่องเลย
<chuckles> ต่างกันเยอะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวต่อไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่เรารวมเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ย คงมีโอกาสได้เดินทางแลกเปลี่ยน เรียนรู้เรื่องของ
ค่ะ
การดูดาวดาราศาสตร์กันง่ายขึ้นนะครับ
ในอาเซียนเนี่ยนะมีปัญหาก็คือเราพูดกันภาษาเนี่ยแหละมีปัญหานะอย่างเอ่อเคยไปเวียดนาม
อืม ครับ อะฮะ
ท้องฟ้าจำลองของเขาได้รับบริจาคจากบริษัทญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่
อา
เอ่อความรู้ทางดาราศาสตร์ดูเหมือนไม่ลงลึก
อืม
ขนาดเราจะพูดกับเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องซะแล้วนะมันใช้ภาษานี่แหละมันไม่มีภาษาเดียวเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาร่วม
ครับ อืม ครับ
นะก็ก็เป็นปัญหาหนึ่งในอาเซียนนะคะ
อืม ครับ ทีนี้คำถามใหญ่ท่านอาจารย์สิทธิชัย
ครับ
เวลาเด็กๆตั้งคำถามนะฮะ จากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครู เวลาเราจะไปดูท้องฟ้าจำลองเนี่ย อาจจะถามว่าเราไปดูดาวทำไมครับอาจารย์ครับ
ถ้าพูดถึงการดูดาวเนี่ยพูดเอาเอาว่าไปท้องฟ้าจำลองก่อน
ครับ อืม
มันก็จะมีอยู่สอง จุดมุ่งหมาย
ฮะ
จุดมุ่งหมายหนึ่งก็คือหลายคนมองว่าไปเนี่ยไปดูซิว่ามันเหมือนจริงไหม
อ๋อ
อ่าก็คือถ้ามันเหมือนจริงตื่นเต้นเร้าใจมันประทับใจเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่อาจจะไปบ่อยๆแล้ว
อืม
อยากจะไปดูว่าดาวบนฟ้าเนี่ย ถ้าคืนนี้เราจะไปดูของจริงเนี่ย
อืม
เราจะเห็นดาวอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะดูดาวเป็น ทีนี้ในลักษณะดังกล่าวเนี่ย เราอาจจะมองว่าท้องฟ้าจำลองเนี่ยเป็นของเด็กและเยาวชน
ครับ อา
เราก็ต้องมองว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยถ้ามองในแง่ของความคิด ก็ยังว่างถ้าเทียบกับผู้ใหญ่
ครับ ใช่ครับ
การที่จะบรรจุความรู้หรือว่าจินตนาการอะไรเข้าไปเนี่ยเขาจะรับ
ก็ง่ายหน่อย อืม
รับได้อย่างดีและไวนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ท้องฟ้าจำลองก็เป็นแหล่งเปิดจินตนาการของเด็ก
ครับ
คำว่าจินตนาการตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดไปคิดว่าเป็นเหมือนกับไปจินตนาการดาวเป็นกลุ่มๆจริงๆไม่ใช่
อืม ครับ
จินตนาการเหล่านี้ก็คือ ความความคิดเพื่อตีความเพื่อเกิดความเข้าใจ
ครับ
ในเรื่องราวทางดาราศาสตร์ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่าง การเกิดปรากฏการณ์เนี่ย
อืม
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาจันทรุปราคาเนี่ย
ครับ
เราอาจจะทำให้เด็กเข้าใจง่ายๆทำโมเดล มีดวงจันทร์โคจรรอบโลกมีแสงอาทิตย์ ซึ่งมันก็ยังไม่ใช่ของจริงเพราะจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันจะใหญ่โตมโหฬารมาก
อืม ครับ
สิ่งที่เด็กจะเข้าใจง่ายๆเลยก็คือต้อง จินตนาการไปถึงภาพจริงๆว่าโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มันโคจรยังไง
ครับ
มาบังกันยังไงถึงเกิดปรากฏการณ์ จินตนาการตรงนี้แหละครับตรงนี้ที่ที่ต้องสร้างขึ้น
อืม
นะในในเด็กๆเพราะว่าเขาจะสร้างความเข้าใจโดยจินตนาการในตัวเอง
ครับ
และเข้าใจสิ่งนั้น ถ้าทางสมองก็บอกว่าลักษณะนี้เป็นการฝึกสมองสองซีกพร้อมกัน
อ๋อ ครับ ๆซีกซ้ายซีกขวา
นะครับ ก็ ครับถ้าเกิดซีกหนึ่งเนี่ยจะเป็นวิชาการ
ครับ
อีกซีกหนึ่งก็คือทางศิลปะทางจินตนาการ
อืม ความคิดสร้างสรรค์
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาจินตนาการมาทำให้เกิดวิชาการ
ครับ
ให้เกิดความเข้าใจเนี่ย
อืม
พัฒนาการจะสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท้องฟ้าจำลองหรือว่าดาราศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญเลยในส่วนนี้
อืม
ในขณะที่เราเรียนสมมุติเคมี
ครับ
เคมีเราอยากจะรู้ว่ากรดกับด่างผสมกันเกิดเป็นเกลือเป็นไง เราทำได้เลย
อืม
เราเห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ
เราเรียนชีววิทยา เราอยากจะดูกบข้างในผ่าออกมามันเป็นยังไง
อา
เราผ่าเราเห็นเลย
ใช่ครับ
จินตนาการน้อยมาก แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าฝนดาวตกคืออะไร
<chuckles>
มันมาจากดาวหางมันมายังไง
อืมอาๆ ครับ
อันนี้เราอาจจะดูภาพ
ครับ
แต่สิ่งที่จะเข้าใจที่สุดเลยก็คือต้องใช้จินตนาการเพื่อตีความและเกิดความเข้าใจได้
อืม
นะครับ ทีนี้ถ้าเด็กเนี่ยใช้เครื่องมือนี้ก็คือดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลองให้เป็นประโยชน์เนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการจินตนาการแบบนี้บ่อยๆนะครับ
ครับ
การทำบ่อยๆมันก็เกิดความเคยชิน ความเป็นวิทยาศาสตร์มันก็ไปฝังอยู่ในตัวเด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นไปไปเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้เพื่อที่จะตอบสนองแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ อันนี้ก็เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
เขาจึงบอกว่าท้องฟ้าจำลองวิชาดาราศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือพัฒนา
อืม
คนให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ให้เป็นคนมีเหตุมีผล
ครับ
นำไปสู่วัฒนธรรมทางวิทยาศาสตร์ในสังคม
อืม ครับ อาจารย์เปิดประเด็นนี้น่าสนใจนะครับท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวของดาราศาสตร์ หรือว่าความสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในแขนงเนี้ย จากที่ท่านผู้อำนวยการทำงานด้านนี้มาเนี่ยนะครับประสบการณ์มองดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
บ้านเราตื่นตัวมากน้อยแค่ไหน มัน มันเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตไปแทรกซึมความรู้ความเข้าใจของคนไทยแค่ไหนครับ
อืม สำหรับ เอ่อ ตัวเองก็มองว่า
ครับ
บางทีเด็ก เอ่อ เรียนอย่าง ไม่รู
อื้ม
เอ่อ เอ่อ
เป้าหมาย
เป้าหมายนะ
ครับ
ก็เรียนสนุก แม้แต่ครูเองนะคะ
ครับ
ก็ ก็เหมือนกัน คือเรายังสอนวิทยาศาสตร์กัน อาจจะจุดมุ่งหมายไม่ลึกซึ้งอะนะเช่น
อืม ครับ
เอ่อ เรียนเพื่อจะสอบ
ๆ ครับ
อ่า เรียนเพื่อผ่านจุดนี้ไปได้ แต่ไม่ได้เรียนเพื่อความรู้ความเข้าใจหรืออยากจะเรียน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวกั้นอุปสรรคกั้นการเรียนรู้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กอยากเรียนรู้เอง สนใจเองนะเขาจะมาแล้วมาอีก
อืม
แล้วก็ไปเพิ่มพูนพัฒนา เอ่อ ความรู้จากท้องฟ้าจำลองมันไม่พอหรอก
ครับ
มันมาแล้วก็เพื่อ เอ่อ ความอิ่มเอมใจได้ เอ่อ เห็นในท้องฟ้าจริงๆ เอ่อ ในท้องฟ้าจำลอง ซึ่งน้อยคนจะมีโอกาสได้มาดู
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาจะพัฒนาตัวเอง เขาจะต้องไปหาข้อมูลความรู้ศึกษาไปเพิ่มเติมแล้วอันนี้เป็นการจุดประกาย
อืมเพิ่มเติม ครับ
เอ่อ การศึกษาเท่าที่ผ่านมานะคะเท่าที่เห็นพัฒนาการของเด็ก
ครับ
บางคนมาทุกวันหยุดเลย
โอ้โฮ
คุณพ่อคุณแม่พาเด็กมาทุกวันหยุด
อา
เราได้เห็นพัฒนาการของเด็กที่เติบโตไปเป็น
ๆ ครับ
เอ่อ เจริญเติบโตในแง่ ไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เขาเป็นผู้ใหญ่ เป็นพลเมืองเป็นคนของประเทศที่มีศักยภาพ
อืม ที่มีพื้นฐาน ครับ
ความคิดเข้ามาจากการที่คุณพ่อคุณแม่หล่อหลอมพาเข้ามาปลูกฝัง
อืมปลูกฝังให้เขา ครับ
บางคนนะคะจากความประทับใจจากท้องฟ้าจำลอง ไปอ่านไปค้นไปศึกษาไม่พอเพราะว่าท้องฟ้าจำลองไม่ได้มีอะไรให้มากกว่านั้นเอ่ออ่านหนังสืออ่านตำราเสร็จแล้วเท่าที่เห็น
อืม ครับ
ไปสร้างหอดูดาวเองก็มี
อ๋อ
คือท้องฟ้าจำลองให้ไม่ได้ไง
ครับ
กล้องโทรทัศน์ก็มีขนาดเล็กๆต้องการเรียนรู้มากกว่านั้นความรู้ไม่สิ้นสุดแต่ตัวเองต้องใฝ่หาเองใช่ไหมคะภาครัฐก็ให้ได้แค่นี้แต่ความรู้ยังมีมากกว่านี้เขาก็ไปเรียนดาราศาสตร์เอง
อืม อืม ครับ
ต่อมามีทุนก็สร้างท้องฟ้าเอ่อท้องฟ้าเอ่อเอ่อกล้องหอดูดาว
อืม
นะมีหรือบางคนสร้างท้องฟ้าจำลองเล็กๆในโรงเรียนอย่างนี้ก็มีค่ะก็คือเขาก็ต่อยอดไปจะบอกว่ามันสิ้นสุดอะไรกันที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพคงไม่ใช่
ครับ อืม อา ครับ
นะ
หรือบางทีมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ย ผมก็เห็นเด็ก ๆ หลายคนเขาก็สนใจ
ค่ะ
มีกล้องส่อง เอ่อ ดูดาว อะไรพวกนี้
ใช่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพก็จะสรรหา
อืม
จัดกิจกรรมจัดโปรแกรมที่สนับสนุนให้เด็กมีโอกาสไม่ว่าจะเป็นค่ายนักดาราศาสตร์น้อยค่ายดูดาวกลางกรุง
ครับ ครับ
คือจัดโอกาสถ้ามีปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดกิจกรรมเลยเพราะว่าไอ้การประชาสัมพันธ์บอกเปล่ากันเฉยๆเนี่ยมันดูผ่านหูไปก็หายไปแต่ว่าการลงมือสังเกตสังเกตอย่างไรอาศัยกล้องโทรทัศน์อย่างไรกรรมวิธีอย่างไรข้อไหนควรระมัดระวังข้อไหนควรลงมือทำสังเกตแล้วเป็นยังไงเคล็ดลับอาจารย์ก็จะบอกนะ
อืม ครับ ครับ อืม
อันเนี้ยประสบการณ์อย่างนี้ก็จะติดตัวเด็กไป
ครับ
นะก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย
อืม
นะคะจากกิจกรรมที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพจัดขึ้น
ครับ ท่านผู้อำนวยการ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เราไม่ได้จะส่งเสริม หรือว่าสร้างความรู้เฉพาะกลุ่มเด็ก ๆ เท่านั้น ใช่ไหมครับ
โอ้ค่ะ
ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพยังมีกลุ่มเป้าหมาย
ทุกเพศทุกวัยมันเป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัยและเรียนรู้ได้ตลอดเวลาตลอดชีวิต
ทุกเพศทุกวัย อืม ได้ตลอดชีวิต อืม
คนใครรู้รู้ใครใครใครหาหาใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ครับ ครับ
ไม่ได้กีดกั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนนักศึกษากศนประชาชนพ่อแม่ลูก
อืม ครับ
พ่อแม่ก็สอนลูกนะคะพาเด็กมาดูดาวก็สอนความอบอุ่นในครอบครัวก็เกิดขึ้น
ครับ
คุณครูมาหาความรู้จากท้องฟ้าจำลองเอาไปสอนเด็กก็เป็นการถ่ายทอดความรู้
อืม
หรือว่าลงมือปฏิบัติกันฝนเลนส์กันเลยสร้างกล้องโทรทัศน์เลยนะคะหรืออาจารย์จะมีการสร้างสื่อ PowerPoint ให้
อืม
ไปทำสื่อการสอนให้คุณครู
ครับ
สอนเด็กอย่างน่าสนใจทำยังไงก็มีการถ่ายเทความรู้กันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเนี่ยถึงแม้จะมีคนน้อยบุคลากรก็อยู่ด้วยความอุตสาหะทุ่มเท
อืม ครับ
อย่างที่บอกว่าดาราศาสตร์มีเสน่ห์ใครมาอยู่มาก็ก็หลงไหล
อืม ต้องติดใจ <chuckles>
นะก็หลงไหลแต่ว่าก็ต้องการนักวิชาการที่มีความรู้ลึกซึ้งที่จะไปถ่ายทอดให้ถูกต้อง
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่พูดไปอย่างไม่ถูกอย่างนั้นก็
อืม
ก็ไม่ใช่แหล่งความรู้ที่แท้จริงนะคะ
อะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกแล้วด้วยนะครับว่า สัปดาห์หนึ่งเราให้บริการถึง หก วันเลยทีเดียว หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ งานหนักพอสมควร แล้วก็ตลอดทั้งวันผมเชื่อว่าคนไปชมเนี่ยหนาแน่นตลอดนะ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับอาจารย์สิทธิชัยครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย <coughs> อย่างที่เคยกล่าวไว้นะครับว่าคนจะเยอะจน
ครับ อืม
คาดไม่ถึง ก็คือช่วงเช้าๆจะน้อยหน่อย แต่พอช่วงบ่ายนะทั้งสองวันแหละครับทั้งเสาร์และอาทิตย์เนี่ยก็จะเต็มนะครับ
ครับ อา
ส่วนวันธรรมดาตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันศุกร์เนี่ย
ครับ
ในช่วงเปิดเทอมไปเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับเต็มแล้วครับ
ครับ
ก็คือจะจองกันมาตลอดนะครับ
อืม โอ้โฮ ล่วงหน้ายาวเลย
ครับ ทีนี้แต่เราก็ไม่ถึงกับว่าคนที่ทั่วๆไปมาซื้อบัตรเนี่ยก็ยังเข้าชมได้
ครับ อืม
ร่วมกับนักเรียนนะครับ ซึ่งบางทีจะมีเด็กเล็กๆระดับอนุบาลเนี่ย
ครับ
พวกนี้เราก็จะกันให้ไปรอบของเขาเอง
อะฮะ
สิบนาฬิกาโดยไม่ไปเกี่ยวกับใครนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเนื้อหาเรื่องราวที่อาจจะสอดคล้องกับแต่ละวัย
อืม
เด็กๆด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของท้องฟ้าจำลองที่เราให้ความรู้เนี่ยเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เรายังเรียกว่ามันเป็นท้องฟ้าจำลองเลยก็คือการบรรยายสด
ครับ อืม
นะครับ
ครับ เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ?
ก็คือ เราจะมีนักวิชาการเนี่ยประจำรอบ
ครับ
นะครับ เข้าไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปกดปุ่มเปิดเทปหรือว่าทุกอย่างอัตโนมัติไม่ใช่
อา ครับ
เราจะมีผู้บรรยายสด เหมือนกับว่าคนที่ไปนั่งชมเนี่ยกำลังไปดูดาวจริง
อ๋อ อืม
มีคนมาบรรยายให้ฟังจริงๆอยู่ข้างๆเขา
ครับ
เราก็ดูไปด้วยความเพลิดเพลิน
อา
มันจะมีบรรยากาศที่ดีกว่าเปิดเทป
ครับ
เพราะเปิดเทปยังไงเขาก็รู้ว่านี่คือเสียงเทป
อืม
ไม่มีบุคคล
เราก็สามารถซักถามพูดคุยได้ด้วย
ได้ครับ ก็คือพอจบรายการแล้วก็มักจะเดินมาคุยกัน
อืม
สำหรับคนที่สนใจนะครับ
อือ ครับ
อันนี้จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะบางรอบเนี่ยมีคนอยู่สิบคน อย่างเช่นเปิดเทอมใหม่ๆ
ครับ
รอบปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีนักเรียนจองมาชม ผู้บรรยายหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็ผู้ช่วยที่คอยฉายสื่อต่างๆอีก
อืม
หนึ่งคน ก็บรรยายให้คนสิบคนฟัง
<chuckles>
ก็จะเป็นบรรยากาศที่อาจจะเหมือนนั่งล้อมวงเล็กๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ
ครับ อื ม ครับ
แต่พอบรรยายเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปมันก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องราวทางดาราศาสตร์
อืม
เข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปดูดาวอย่างเดียว
ครับ
เราได้ความรู้ทางดาราศาสตร์เรื่องอื่นด้วย
อืม
ขณะเดียวกันเราก็ได้ดูดาว เป็นดวงดาวที่เราจะเห็นจริงๆในคืนนั้น
ครับ
คืนวันที่ถ้ามาดูดาวกันนั่นแหละนะครับ และถ้าช่วงไหนมีปรากฏการณ์พิเศษ เราก็จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม
จำลองปรากฏการณ์เนี้ย
อา เพิ่มเข้าไป
ขึ้นไปอธิบาย ให้เห็น้ว่าปรากฏการณ์เนี่ยนะมันจะเกิดแบบนี้
โอ ครับ
โดยคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถจะ จำลองเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิด
ครับ
มาให้เราดูได้นะครับ
อืมครับ อาจารย์ครับ จากที่ประเมินแล้วก็ดูในแต่ละวันแต่ละรอบเนี่ยนะครับ หก วันต่อสัปดาห์แบบนี้ หรือว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่มคนที่เข้าไปดูเนี่ยนะครับ นอกจากนักเรียนนักศึกษาแล้วเนี่ย กลุ่มวัยอื่น ๆ มีให้ความสนใจกันเยอะไหมครับ?
เยอะครับ
ครับ
ก็อาจจะเรียกว่าทุกวัยนะครับ
อืม
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยธรรมชาติก็คือครอบครัว
อา
ครับ
คุณพ่อคุณแม่
พ่อแม่ลูกครับ
อืม
วันธรรมดาเนี่ยก็ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมไประยะหนึ่งก็จะเป็นนักเรียนเยอะ
ครับ
หนุ่มๆสาวๆก็เยอะนะครับ
อืม
ก็ไปอย่างที่ท่านผอ.พูดนะภาพยนตร์เรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอเนี่ยตอนที่ออกฉายนะครับ
อา ครับ ก็สร้างกระแสได้นะ ส่วน ณจุดหนึ่งอืม
มากเลยครับ ต้องเปิดรอบพิเศษ
อ๋อ ครับ
ก็คือเต็มจนต้องเปิดรอบพิเศษ
ๆ ครับ
เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
อืม
ทีนี้ความสนใจของคนไทยเนี่ยกับท้องฟ้าจำลองเนี่ยชัดเจนที่สุดเลย
ครับ
ก็คือหลังปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง
อ๋อ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
จากนั้นมาเนี่ยคนให้ความสนใจดาราศาสตร์มากในประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ
ก็เท่ากับว่าปรากฏการณ์นี้ช่วยได้มาก
อืม
และคนสนใจทีนี้